สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง The Game Room ของเรานะครับ วันนี้ผมนิกนะครับ ผมมาเจอกันในวิดีโอ LOL Explore นะครับ ที่เราจะไปสำรวจประเทศแล้วก็เรื่องต่างๆของ League of Legends นั่นเองนะครับผมวันนี้เมืองที่เราจะไปสำรวจกันก็คือเมือง Bilgewater นั่นเองนะฮะ ก่อนหน้านี้เราก็ได้ทำไปตอนหนึ่งแล้วนะครับ เป็นตอนของเมือง Piltover นะครับผมหรือว่าเมืองแห่งการพัฒนานะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ไปดูก็สามารถ กดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ ในรายละเอียดวิดีโอนะฮะเพื่อกดลิงก์เข้าไปดูวิดีโอตอนเก่าก่อนก็ได้ หรือว่าจะดูวิดีโอนี้จบก่อนแล้วค่อยไปดูก็ได้นะครับผมเพราะว่าไม่ได้ต่อกันยังไงนะฮะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับกับ Bilgewater นะครับ Bilgewater เมืองที่ขึ้นชื่อว่าเป็นสวรรค์ของเหล่าโจร นักลักลอบขนสินค้าเถื่อนและอาชญากรทุกคน เพราะ Bilgewater นั้นไร้ซึ่งกฎหมายและรัฐบาลควบคุม แต่ละส่วนของเมืองนั้นถูกปกครองด้วยเหล่าแก๊งและองค์กรอาชญากรต่างๆ นอกจากนั้นแล้ว Bilgewater ยังขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองแห่งการเริ่มต้นใหม่ เพราะไม่ว่าคุณจะเคยทำอะไรมาหรือมีอดีตที่มาอย่างไร ถ้าคุณมาอยู่ใน Bilgewater แล้วจะไม่มีใครสนใจอดีตของคุณทั้งสิ้น ขอแค่คุณมีเงิน คุณสามารถซื้อได้ทุกอย่าง อาวุธผิดกฎหมาย อุปกรณ์เฮกเทค รวมถึงความช่วยเหลือจากแก๊งองค์กรอาชญากรรมต่างๆ แต่ก็ต้องระวังเช่นกัน เพราะถ้าหากคุณเผลอไปเหยียบเท้าใครเข้า หรือเผลอไปกระตุกหนวดเสือขึ้นมาแล้วก็ คุณอาจจะพบตัวเองเป็นศพลอยอยู่ในอ่าวในรุ่งเช้าโดยไม่รู้ตัวก็ได้ เพราะเมือง Bilgewater นั้นเป็นที่ที่ปลาใหญ่กินปลาเล็ก สิ่งแรกที่คุณจะเห็นเมื่อนั่งเรือเข้าสู่ Bilgewater คือแตรขนาดยักษ์ที่มีชื่อเรียกว่า The Serpent Caller โดยแตรขนาดยักษ์เหล่านี้มีหน้าที่ใช้ในการไล่หรือว่าเรียกสัตว์ประหลาดจากท้องทะเล โดยแตรเหล่านี้ถูกสร้างมาตั้งแต่ยุคโบราณ จึงไม่มีใครทราบการทำงานที่แน่นอนของมัน บ้างก็ว่าทำงานด้วยเวทมนต์ บ้างก็ว่าทำงานด้วยกลไกสุดสลับซับซ้อนที่หลงเหลือมาจากยุคโบราณ โดยแตรเหล่านี้จะถูกใช้งานโดยชนพื้นเมืองดั้งเดิมของเมือง Bilgewater ซึ่งชนพื้นเมืองของ Bilgewater นั้นมีความรู้เกี่ยวกับมหาสมุทรที่ไม่มีใครเทียบได้ ซึ่งขาดไม่ได้เลยในการเดินเรือผ่านช่องแคบสุดแสนอันตรายของ Bilgewater ดังนั้นคนที่เป็นชนพื้นเมืองของ Bilgewater จึงเป็นส่วนสำคัญของกองทัพเรือและแก๊งต่างๆ ในการเดินเรือนั่นเอง ซึ่งบุคคลเหล่านี้ก็ได้รับความนับถือเหมือนกับพระเจ้าเลยทีเดียว ถัดมาถ้าคุณมองไปบนผืนน้ำของอ่าวใน Bilgewater นั้น คุณจะพบว่ามีทุ่นลอยอยู่เป็นกลุ่มๆมากมาย ทุ่นเหล่านี้จริงๆก็คือสุสานของเมือง Bilgewater นั่นเอง เพราะภูมิประเทศของ Bilgewater นั้นมีพื้นดินที่น้อยทำให้การทำสุสานบนดินนั้นเป็นการสิ้นเปลืองพื้นที่ไปโดยเปล่าประโยชน์ ดังนั้นผู้คนของ Bilgewater จึงเลือกที่จะนำศพของผู้เสียชีวิตนั้นมาถ่วงไว้ในทะเลมากกว่า โดยทั่วไปแล้วถ้าผู้เสียชีวิตมีฐานะแล้วก็ศพของเขาก็จะถูกผูกกับทุ่นเพียงศพศพเดียวเท่านั้น โดยศพของผู้เสียชีวิตนั้นจะถูกบรรจุอยู่ในกล่อง ลัง หรือแม้แต่ปืนใหญ่ และทุ่นของเขาก็จะได้รับการแกะสลักและตกแต่งเป็นรูปทรงที่สวยงาม แต่ถ้าเกิดคุณเป็นคนจนแล้วก็ศพของคุณจะถูกมัดรวมๆกับศพอื่นๆหลายๆศพ และบรรจุไว้ในถังถังเดียว พร้อมกับผูกไว้กับทุ่นที่สร้างจากการนำเศษขยะต่างๆมารวมกันนั่นเอง หรือถ้าแย่กว่านั้นศพของคุณจะไม่อยู่ในถังด้วยซ้ำ จะถูกลอยอยู่เปล่าๆให้ปลามาตอดหรือแทะกินนั่นเอง สิ่งที่คุณจะเห็นถัดมาคือเรือขนาดยักษ์พร้อมเสากระโดงเรือ3เสา ที่จอดอยู่กลางอ่าวของ Bilgewater เรือลำนี้มีชื่อว่าเดดพูลเป็นเรือธงของชายที่คุมแก๊งทั้งหมดในเมือง Bilgewater ซึ่งถ้าคุณคุมแก๊งทั้งหมดในเมือง Bilgewater นั้น คุณก็สามารถพูดได้ว่าคุณเป็นผู้ที่คุม Bilgewater อยู่นั่นเอง ซึ่งบุคคลนั้นก็คือแก๊งแพงนั่นเอง โดยเขาได้เรือลำนี้มาจากการฆ่าพ่อของเขานั่นเอง เรือเดดพูลนั้นเป็นเรือที่มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วทั้งลูนเทอร่า เป็นสัญลักษณ์แสดงอำนาจของแก๊งแพง โดยเขาตั้งใจจอดมันไว้ที่กลางอ่าวของ Bilgewater เพื่อให้ทุกคนในเมืองนั้นได้รู้ว่าใครเป็นผู้คุมเมืองนี้อยู่นั่นเอง ของขึ้นชื่ออีกอย่างหนึ่งของเมือง Bilgewater ก็คือสัตว์ประหลาดทะเลยักษ์ที่อาศัยอยู่รอบๆเกาะของ Bilgewater ด้วยเหตุผลบางอย่างเหล่าสัตว์ประหลาดเหล่านี้ถูกดึงดูดเข้าหาเกาะของ Bilgewater โดยที่ไม่มีใครทราบว่าเหตุผลจริงๆนั้นคืออะไร ซึ่งเหล่าสัตว์ประหลาดเหล่านี้ก็เป็นภัยต่อเรือที่เดินทางเข้าและออกสู่ Bilgewater อย่างมาก แต่ว่าผู้คนบางคนก็สามารถทำอาชีพจากการล่าสัตว์ยักษ์ทะเลเหล่านี้ โดยกองเรือที่ล่าเหล่าสัตว์เหล่านี้จะมีชื่อว่า Slaughter Fleet ซึ่งออกล่าทุกคืน พวกเขาจะเอาเรือออกจากท่าในยามดึกและกลับมาในรุ่งเช้า พร้อมกับศพของสัตว์ประหลาดยักษ์ ซึ่งศพของสัตว์ยักษ์เหล่านี้จะถูกนำขึ้นมาชำแหละ โดยจะชำแหละเอาเนื้อกระดูก เกล็ด หนัง ฟันเขี้ยว ไม่ว่าจะไปทำอาวุธหรืออุปกรณ์ก่อสร้าง ทำยา ทำให้ธุรกิจการล่าสัตว์ยักษ์ใต้ทะเลนั้นเป็นธุรกิจที่บูมมากในเมือง Bilgewater ซึ่ง Slaughter Dock นั้นยังมีชื่อเสียงโด่งดังในเรื่องความเหม็นของมันนั่นเอง เพราะเต็มไปด้วยศพของเหล่าสัตว์ยักษ์ทะเลมากมายนั่นเอง ซึ่งกลุ่มแก๊งหรือองค์กรที่ทำธุรกิจเหล่านี้ก็จะมีตราสัญลักษณ์ประจำกลุ่มของตัวเอง และเนื่องจากมีการแข่งขันทางธุรกิจที่สูงทำให้กลุ่มต่างๆ เหล่านี้มีการทะเลาะกันบ่อย เพื่อแย่งชิงพื้นที่ทำหากินนั่นเอง สิ่งที่คุณสามารถพบเห็นได้ทั่วไปตามท่าเรือของ Bilgewater นั้น คือรูปสลักของไทม์เคนช์ สัญลักษณ์ของความโลภและอิสรภาพที่ไม่สิ้นสุด ซึ่งเป็นงานศิลปะทั่วไปที่แกะไว้เพื่อความสวยงาม แต่คนบางกลุ่มก็เชื่อว่ามันคือป้ายนำทางเพื่อไปหาราชาแห่งแม่น้ำหรือไทม์เคนช์ผู้ที่สามารถทำให้คำอธิษฐานทุกอย่างเป็นจริงได้ โดยแลกกับค่าตอบแทนบางอย่าง สิ่งมีชีวิตที่สามารถพบได้ทั่วไปตามท่าเรือของ Bilgewater นั้น คือ Wharf Rat ลูกผสมระหว่างหนูกับฉลาม มีขนาดตัวใหญ่ประมาณสุนัข และมีฟันคมมาก ซึ่งสามารถกัดขาคนขาดได้เลย โดยปกติแล้วพวกมันจะหากินเศษอาหารหรือว่าซากศพของสัตว์ทะเลยักษ์ตามท่าเรือ แต่บางครั้งในคืนเดือนเพ็ญพวกมันจะออกล่าเป็นฝูง โดยมีเหยื่อเป็นคนเมา หรือชาวประมงที่ออกมาเดินคนเดียวในยามค่ำคืน เนื่องจาก Bilgewater มีทรัพยากรที่ใช้ในการก่อสร้างน้อย ดังนั้นบ้านเมืองของ Bilgewater นั้นจะถูกสร้างขึ้นจากโครงกระดูกของสัตว์ขนาดยักษ์ หรือแม้แต่ซากเรือจากทั่วทุกมุมโลก เมื่อแก๊งแพงทำการปล้นสะดมสำเร็จ เขาจะนำสมบัติและทุกอย่างที่ปล้นมาได้ กลับมาเก็บไว้ในโกดังส่วนตัวของเขา ซึ่งมีทางเข้าเพียงทางเดียวเท่านั้น และถูกคุ้มกันอย่างแน่นหนา โดยลูกน้องของแก๊งแพงส่วนโดยรอบนั้นถูกล้อมรอบไปด้วยทะเลที่เต็มไปด้วยฉลามและสัตว์ร้ายมากมาย จึงพูดได้ว่าโกดังของแก๊งแพงนั้นเป็นที่ที่มีการคุ้มกันแน่นหนาที่สุดในเมือง Bilgewater เลยทีเดียว ซึ่งในโกดังนี้ก็เต็มไปด้วยทรัพย์สมบัติมากมายจากทั่วทุกมุมโลก ยกตัวอย่างเช่น Crimson Coin Dagger เพชรชิ้นงามในคอลเลกชันของแก๊งแพงมีดลึกลับเล่มนี้ไม่มีใครทราบว่ามีที่มาจากไหน และจุดประสงค์ในการใช้งานของมันจริงๆ คืออะไร แต่ก็มีกลุ่มคนบางกลุ่มที่พร้อมจะจ่ายเงินมหาศาล ให้กับคนที่กล้าจะขโมยมีดเล่มนี้จากโกดังของแก๊งแพง และนอกจากนั้นแล้วในโกดังนี้ยังมีการเก็บอาวุธต่างๆ ไว้มากมาย ยกตัวอย่างเช่น hand cannon ปืนใหญ่ที่ถูกนำมาดัดแปลงให้เป็นขนาดพกพาได้ นับว่าเป็นอาวุธราคาถูกและเป็นที่นิยมในเหล่าโจรทั่วไป นอกจากนั้นสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือเงิน ในเมือง Bilgewater นั้นมีแต่คนโง่เท่านั้นที่จะไม่รับเงิน ไม่ว่าจะเป็นเงินของสกุลใดก็ตาม ขอแค่มันเป็นทอง พ่อค้าของเมืองนี้ก็จะรับไว้หมด แต่เมือง Bilgewater ก็มีสกุลเงินประจำเมืองเช่นกัน คือ Silver Serpents และ Golden Kraken ซึ่งท่านผู้ชมบางคนอาจจะรู้สึกคุ้นๆกับหน้าตาเหรียญ Golden Kraken เพราะว่าเหรียญนี้นะครับเคยมีการทำแจกในกิจกรรมอีเวนต์ LOL ครบรอบ 3 ปีนะครับผมถ้ามีใครเข้าไปร่วมกิจกรรมจนครบเนี่ยก็จะมีการแจกไพ่ของ Twisted Fate แล้วก็เหรียญ Golden Kraken นั่นเองนะครับ ซึ่งผมก็ไปเข้าร่วมกิจกรรมนี้มาเหมือนกัน แต่ว่าวันนั้นคนเยอะมากเลยฮะเลยทำกิจกรรมไม่ครบนะฮะก็อดเหรียญ Kraken ไปเหมือนกันก็รู้สึกเสียดายเหมือนกันนะครับ ถ้าใครมีก็โชคดีจริงๆนะครับ อิจฉาคนที่มีจริงๆครับ ในเมือง Bilgewater นั้น มีตำนานของอสูรกายขนาดมหึมาที่อาศัยอยู่ใต้เมือง อสูรกายนี้มีชื่อว่า The Bearded Lady แปลภาษาไทยก็จะแปลว่าสตรีมีเครา หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือ The Mother Serpent ซึ่ง Serpent ก็จะแปลว่าพญานาคนะก็จะสามารถเรียกว่าเป็นมารดาพญานาค หรือเปล่า ผมก็ไม่รู้ว่าจะแปลภาษาไทยยังไงให้มันดูดีแล้วกัน เราเรียกเป็นชื่อภาษาอังกฤษเหมือนเดิมดีกว่านะฮะว่าเป็น The Mother Serpent นะครับ ซึ่งในตำนานก็เล่าว่าเป็นอสุรกายขนาดมหึมาที่หลับอยู่ภายใต้เกาะของ Bilgewater นั่นเอง ซึ่งก็เป็นความเชื่อของเหล่าคนที่อาศัยอยู่ในเมือง Bilgewater เมื่อกะลาสีหรือโจรสลัดนำเรือเข้าหรือออกจากท่า พวกเขาจะโยนของลงจากเรือเป็นการถวายให้กับอสุรกายขนาดยักษ์นี้ เพื่อเป็นการขอพร และระงับความโกรธเกรี้ยวของ The Mother Serpent นั่นเอง ซึ่งของที่โยนลงไปในน้ำเพื่อทำการสักการะนั้นก็จะต่างกันไปแล้วแต่คน บางคนก็โยนเป็นเหรียญทอง บ้างก็โยนอาหารหรือทรัพย์สมบัติที่ปล้นสะดมมาได้นั่นเอง เมือง Bilgewater นั้นเป็นเมืองที่อยู่ใกล้กับ Shadow Isles มากที่สุด ซึ่งก็มักจะมีปรากฏการณ์บางครั้งที่หมอกจาก Shadow Isles ขยายตัวจนมาถึงเมือง Bilgewater ซึ่งปรากฏการณ์นี้เรียกว่า The Hollowing ทุกๆ ปีหมอกได้ขยายตัวออกมาไกลมากขึ้นเรื่อยๆ จนในที่สุดก็มาถึงเมือง Bilgewater เลยทีเดียว ซึ่งในหมอกสีดำนี้ก็จะมีผีสางต่างๆ ที่กระหายวิญญาณสดๆของผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่ ชาวเมือง Bilgewater จึงต้องทำการต่อสู้เพื่อเอาตัวรอดจากปรากฏการณ์นี้อยู่เรื่อยมา ซึ่งก็มีศาสนาอยู่ศาสนาหนึ่งที่คอยทำหน้าที่ต่อสู้กับเหล่าผีดิบเหล่านี้ ศาสนานี้มีชื่อว่านากาเคโบลอส ซึ่งก็เป็นชื่อเทพของศาสนานี้นี่เอง นากาเคโบลอสสามารถแปลได้ว่า the unending monster that drives the sea and sky แปลภาษาไทยได้ว่า สัตว์ประหลาดที่ไม่มีที่สิ้นสุด ผู้ขับเคลื่อนมหาสมุทรและท้องฟ้า ศาสนานี้มีความเชื่ออยู่ว่าทุกชีวิตนั้นเกิดมาเพื่อรับใช้จักรวาล และทุกชีวิตถูกสร้างมาพร้อมกับความอยากและความต้องการ จักรวาลจะเคลื่อนที่เข้าสู่โชคชะตาที่แท้จริงได้ ก็ต่อเมื่อชีวิตนั้นๆ ไล่ตามความอยากและความต้องการของตนนั่นเอง ซึ่งนักบวชของศาสนานี้ก็จะทำหน้าที่เผยแพร่ศาสนา และดูแลวิหารของนากาเคโบลอส แต่ก็จะมีนักบวชผู้หนึ่งที่มีตำแหน่งชื่อว่าผู้กุมสัจธรรมแห่งนากาเคโบลอส ซึ่งในที่นี้ก็คืออาราอินั่นเอง โดยหน้าที่ของผู้กุมสัจธรรมแห่งนากาเคโบลอสนั้น หน้าที่ที่ 1 คือการขับไล่และต่อสู้กับเหล่า undead เพราะเหล่า undead เป็นสิ่งที่ผิดธรรมชาติ และขัดต่อความต้องการของเทพเจ้านากาเคโบลอส ส่วนหน้าที่ที่ 2 คือการทดสอบคนที่มีศักยภาพหรือความเป็นไปได้ โดยการใช้ลูกตุ้มโลหะขนาดใหญ่ที่เป็นสื่อระหว่างเทพนากาเคโบลอส โดยมีชื่อว่า Eye of God หรือตาแห่งพระเจ้า ทำการดึงวิญญาณของผู้ที่ต้องการทดสอบออกมา โดยผู้ที่ถูกทดสอบนั้นจะต้องต่อสู้เพื่อนำวิญญาณของตัวเองกลับมาให้ได้ ผู้ที่ล้มเหลวในการทดสอบนี้ก็จะเสียวิญญาณของตนไปและเสียชีวิตลงนั่นเอง แต่หากสามารถดึงวิญญาณของตัวเองกลับมาได้ บุคคลนั้นก็จะมีความแข็งแกร่งยิ่งขึ้น และมีโอกาสที่จะได้พบโชคชะตาที่แท้จริงของตนนั่นเอง ซึ่งการดึงวิญญาณนี้ก็คือ skill ในเกมของไอเราอีกนั่นเองที่ทำการดึงวิญญาณของศัตรูฝั่งตรงข้ามออกมาเพื่อทำการทดสอบ ซึ่งไอเราอีกก็เคยได้ทำการทดสอบนี้กับแกงแพงและเขาก็ได้ผ่านการทดสอบนี้มาอย่างฉิวเฉียดเลยทีเดียว ถ้าใครที่เล่นเกมนี้มานานแล้วอาจจะมีโอกาสได้สัมผัสกับอีเวนท์ที่ชื่อว่า Burning Tide ซึ่งในอีเวนต์นี้ทาง Riot ก็ได้เพิ่มแผนที่ 2 แผนที่มาให้ผู้เล่นได้เล่นเพิ่มก็คือ Butcher Bridge กับ Black Market Baller ซึ่งในที่นี้จะพูดถึง Butcher Bridge Butcher นั้นนะครับภาษาแปลภาษาไทยได้ว่าคนขายเนื้อนะฮะหรือว่าคนฆ่าหมูคนชำแหละเนื้อนั่นเองนะครับสะพานนี้จึงเรียกได้ว่าเป็น Butcher Bridge แปลภาษาไทยก็เป็นสะพานชำแหละก็ได้นะครับ ซึ่งสะพานนี้นะฮะจะเป็นสะพานที่ต่อระหว่าง Slaughter Dock นะกับสลัมของเมือง Bilgewater นั่นเอง ซึ่งนอกจากนั้นแล้วนะฮะที่ปลายสะพานนะยังเป็นวิหารนากาเคโบลอสอีกด้วย ซึ่งนอกจากโหมดใหม่แล้วนะครับ ในอีเวนต์นี้เนี่ยยังได้มีการทำการ rework แชมเปี้ยน1ตัวครับ นั่นก็คือแก๊งแพงนั่นเองนะฮะ แล้วก็มีเหตุการณ์หนึ่งที่น่าจดจำมากในประวัติเกม LOL เลยนะครับ ก็คือการตายของแก๊งแพงนั่นเองนะครับ ซึ่งแก๊งแพงได้ถูกเอาออกไปจากเกมครับเล่นไม่ได้ ได้มีการเขียนแจ้งเตือนไว้ว่าแก๊งแพงได้เสียชีวิตลงแล้วทำให้เราไม่สามารถเลือกเล่นแชมเปี้ยนตัวนี้ได้อีก ถามว่าเกิดอะไรขึ้นกับแก๊งแพงนะครับ แก๊งแพงถูกมิดฟอร์จูนนะครับระเบิดเรือเดดพูลของเขานั่นเองนะฮะในขณะที่แก๊งแพงเนี่ยอยู่บนเรือนั้นด้วย เพราะว่าแก๊งแพงเนี่ยเป็นคนฆ่าพ่อแม่ของมิดฟอร์จูนนั่นเองนะครับในสมัยที่เธอยังเป็นเด็กอยู่ และเธอได้ทำการล้างแค้นโดยการกลับมาระเบิดเรือของแก๊งแพงนั่นเองนะครับจึงทำให้แก๊งแพงนะฮะเสียชีวิตแล้วก็เราไม่สามารถเลือกเล่นเขาในเกมได้นั่นเอง ซึ่งการตายของแก๊งแพงนั้นทำให้ Bilgewater นะฮะตกอยู่ในความโกลาหลเลยครับ เพราะว่าขาดซึ่งผู้นำและก็แก๊งต่างๆ ก็ทำการต่อสู้กัน เพื่อแย่งชิงตำแหน่งผู้ปกครองของเมือง Bilgewater ซึ่งหนึ่งในนั้นก็รวมถึงมิสฟอร์จูนด้วยที่พยายามต่อสู้แย่งชิงเมือง Bilgewater มาเป็นของตัวเองเช่นกัน แต่ว่าแก๊งแพงนั้นกลับรอดจากการระเบิดครั้งนั้นมาได้ แล้วก็กลับมาเป็นแก๊งแพงโฉมใหม่ หรือว่าแก๊งแพงในปัจจุบันที่เรารู้จักกันนั่นเอง ซึ่งก็ถือว่าเป็นจุดเด่นของเกม League of Legends อย่างหนึ่งที่ว่าทำอีเวนต์ได้น่าสนใจ แล้วก็มีความสนุกสนานน่าติดตามมากเลยทีเดียวนะครับ วันนี้ก็จบไปแล้วนะครับกับวิดีโอ LOL Explore ตอน Bilgewater นะครับผม ซึ่งครั้งหน้าเราก็จะมาสำรวจเมืองกันอีกแน่นอนนะครับผมจะเป็นเมืองอะไรก็รอติดตามชมกันต่อนะฮะ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ ถ้ามีวิดีโออะไรที่อยากดูเนี่ย อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับผม ถ้าเป็นหัวข้อที่น่าสนใจหรือมีคนอยากดูเยอะๆเนี่ยแอดมินจะหาเวลาและโอกาสมาทำแน่นอนครับ ซึ่ง ก็มีวิดีโออันนึงที่วางแผนไว้แล้วนะครับ คือวิดีโอเนื้อเรื่องของ skin Project นั่นเองนะครับ มีคนขอมาเยอะมากเลยนะฮะ หลายคนอาจจะสงสัยว่า skin มันมีเนื้อเรื่องด้วยเหรอว่ามีแน่นอนครับผมแม้แต่ skin เนี่ยยังมีเนื้อเรื่องเลยครับในเกม League of Legends ก็จะเป็นยังไงก็รอชมในโอกาสหน้านะครับผม ตอนนี้วิดีโออาจจะออกช้าไปบ้างเพราะตอนนี้ยังย้ายที่อยู่ย้ายไปย้ายมาอยู่นะครับยังไม่ลงตัวเพราะว่าเพิ่งเรียนจบนะฮะปกติอยู่หอก็ทำที่หอตลอดอันนี้ย้ายกลับมาบ้านแล้วก็มีเดินทางไปนู่นไปนี่บ้างทำธุระนะครับก็เลยอาจจะทำวิดีโอช้าไปนิดนึงขี้เกียจหน่อยๆด้วยแหละมีเกมต้องเล่นเยอะนะ เพิ่งได้PS4มา <laughs> ครับผมก็ขอขอบคุณมากครับถ้าใครยังไม่ได้ติดตามช่องของเราก็อย่าลืมกดติดตามไปด้วยนะครับแล้วก็มีข้อคิดเห็นหรืออยากจะแนะนำยังไงเนี่ยก็เชิญในด้านคอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับพบกันใหม่วิดีโอหน้าครับผมมิกช่อง The Game Room นะครับขอบคุณมากครับ